ตัวเลขที่จะเคลื่อนที่ไปในแต่ละปีนะครับ เรากำลังจะใช้คศสองพันยี่สิบสี่นะเพราะว่า ช่วงนี้นะครับหลายคนผ่านปีที่แล้วมาแล้วนะครับก็จะมีวันเกิดที่เต็มปี เราถึงใช้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนคนที่เกิดในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยอันนั้นต้องใช้ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมขอละ สองพันยี่สิบห้า ไว้ก่อนมาพูดถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับส่วนวิธีการคำนวณก็ง่ายๆครับถ้าคุณยังไม่ผ่านวันเกิดในปีนี้ยกตัวอย่างคุณเกิดเดือนหกละกันนะครับเดือนมิถุนายนอาจจะเป็นวันที่สิบนะครับผมเขียนตัวเลขแบบนี้ให้คุณได้เห็นนะอ่าเดี๋ยวผมจะเรคคอร์ดหน้าจอไว้ให้แบบนี้นะครับ เดือนหกนะครับ ยังไม่ถึงวันเกิดในปีคศสองพันยี่สิบห้าคุณก็ใช้ สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับคุณก็ บวกเลขทุกตัวให้เป็นเลขตัวเดียว หนึ่งศูนย์เท่ากับหนึ่ง ศูนย์หกก็เท่ากับหกนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดนะครับสองศูนย์เท่ากับสอง สองสี่เท่ากับหกนะครับสองตัวนี้บวกกันนะครับสองกับหกเท่ากับแปด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้านะครับเลขตัวเดียวก็คือเลขหกคุณวงกลมเอาไว้ตรงนี้เขาเรียกว่าเลขฐานปีปัจจุบันหมายเลขหกมาจากเจ็ดแปดทีนี้เรามาดูครับ ฐานปีปัจจุบันเลขไหนนะครับจะเป็นอย่างไรถ้าคุณคำนวณได้แล้วคุณมาดู ที่แผ่นนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งแปดเก้า ที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งจะถึงวันเกิดในปีนี้คุณจะต้องเดินทางวิ่งลอกเดินสายตลอดนะครับถือว่าเป็นตัวเลขชุดที่ดีมากๆนะครับในการดำเนินชีวิตและไปจุดสูงสุดของชีวิตในรอบเก้าปีตัวเลขต่อมาสองแปดหนึ่งนะครับ เหมาะกับการเป็นนักขายหรือนักพูดนักขายนะครับที่จะเหมาะกับการขายสินค้า ไม่ว่าจะสินค้าอะไรก็ตามนะเหมาะกับการเป็นนักขายมากๆแต่มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าดำดิ่งลงไปนะครับพร้อมที่จะทะยานนะต่อมานะครับตัวเลขสามแปดสองนะครับสามแปดสองตรงนี้ถือว่าจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลาปัญหาเข้ามาในชีวิตเยอะไปหมดนะครับเปรียบเสมือนว่าให้คุณแก้ปัญหาเก่งในการแก้ปัญหาและปัญหามาโดยที่คุณไม่ตั้งตัวนะครับต่อมาครับสี่แปดสามจะเป็นปีที่คำพูด ที่จะพูดออกไปให้คนเชื่อถือคุณเนี่ยน้อยมากหรือน้อยลงไปกว่าเดิมนะครับน้อยลงไปกว่าปีก่อนๆนะครับ ตัวเลขต่อมาครับห้าแปดสี่เปรียบเสมือนคนที่เข้าสู่เกณฑ์ของคนที่ทำงานเยอะโปรเจกต์เยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการวางโครงการโปรเจกต์แต่สุดท้ายแล้วไม่ค่อยได้ลงมือทำหรือ ทำได้น้อยนั่นเองครับตัวเลขต่อมาหกแปดห้าอันนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่คุณกำลังสับสนวุ่นวายกับชีวิตมากๆเลยเป็นช่วงที่ดิ่งนะฮะดิ่งแต่ว่าไม่ได้ดิ่งแบบสองแปดหนึ่งนะมันจะเป็นช่วงที่ดิ่งแบบ เขาเรียกว่าดิ่งแล้วยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปนะครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะเวียงไปเวียงมาต่อมาครับเจ็ดแปดหกอันนี้จะเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือการทำงานเกี่ยวข้องกับครอบครัวการใช้ชีวิตการคิดถึงครอบครัวนะครับหายใจเข้าออกเกี่ยวกับ ครอบครัวหรือความกดดันที่มีต่อครอบครัวนะครับตัวเลขต่อมานะครับแปด แปด เจ็ด ปีนี้ถือว่าสร้างความกดดันให้กับตัวเองและคนอื่นรอบๆข้างได้ดี ซึ่งเป็นปีที่จะสร้าง connection หรือเป็นตัวเลขของมวลชนนะครับ ตัวเลขต่อมาก็คือ เก้าแปดแปด นะครับ เก้าแปดแปด ก็เปรียบเสมือนปีที่ทำงานแล้วค่อนข้างจะมีการสะสมความเครียดความตึงเครียด ความรับผิดชอบที่แบกเอาไว้นะครับ ถ้าผมจัดอันดับนะครับ ใครที่เข้าเกณฑ์ตัวเลขก็คือ สองแปดหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือ อันดับหนึ่งเลยนะครับ ของเรื่องความยากลำบาก อันดับสองก็คือเลขชุดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ หกแปดห้า เนี่ยถือว่าเป็นอันดับสอง เป็นเลขตัวไหนครับ ดูการคำนวณต้นคลิป แล้วลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาเล่าให้ฟัง นี่คือศาสตร์ตัวเลข ผมผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับ อ่านคนจากวันเดือนปีเกิด ตรงนี้เราจะมีคอร์สสอนนะครับ ให้คุณได้เข้าเรียนได้ ใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงเรียนจากคลิปย้อนหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไป พอผ่านวันเกิดของคุณไปแล้ว ในปีนี้ ข้างหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นการคำนวณใช้ สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ตัวเลขข้างหลังนะครับ ก็กลายเป็น สอง เจ็ด แล้วก็เป็น เก้า นะครับ ข้างหลังจะเป็นเลข เก้า แล้วนะครับ ไม่ใช่เลข แปด ทีนี้ เดี๋ยวประมาณสักกลางปี เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปนะครับ แล้วจะเล่าให้ฟังว่าคุณเป็นยังไงนะ สวัสดีครับ